คุณเคยรู้สึกไหมคะว่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักดีๆ หรือความมั่งคั่งที่ฝันถึง มันเหมือนมีกำแพงใสๆ บางอย่างกั้นเราเอาไว้ เราพยายามผลัก พยายามปีน แต่ก็ยังไปไม่ถึงสักที สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Awakyn Podcast จะดีแค่ไหน ถ้าสิ่งที่เราต้องทำไม่ใช่การพยายามให้หนักขึ้น แต่คือการปรับจูนพลังงานจากข้างใน ผ่าน Ritual หรือพิธีกรรมส่วนตัวที่ทำได้ง่ายๆ แต่ทรงพลัง ที่สามารถเปลี่ยนทุกอย่างได้ใน สามสิบ วัน ตลอด ห้า บทต่อจากนี้ เราจะเดินทางไปด้วยกัน เพื่อค้นพบ สาม ขั้นตอนสำคัญในการ manifest ทั้งความรักและการเงิน โดยผสมผสานความเข้าใจ เรื่องการทำงานของสมอง เข้ากับกฎการสั่นสะเทือนของจักรวาล เราจะเปลี่ยนจากการเป็นผู้ขอ ไปสู่การเป็นผู้สร้างชีวิตของตัวเองอย่างแท้จริง หากคุณรู้สึกว่าถึงเวลาแล้วที่จะต้องมี breakthrough ครั้งสำคัญในชีวิต และพร้อมที่จะเปิดรับวิธีการที่ลึกซึ้งกว่าแค่การคิดบวกผิวเผิน การเดินทางครั้งนี้คือคำตอบของคุณค่ะ ปรับจูนคลื่นความถี่ใหม่ทำไมสิ่งที่คุณเคยทำมาถึงไม่ได้ผล และการเริ่มต้นที่ถูกต้องคืออะไร เคยรู้สึกไหมคะ ว่าเหมือนเรากำลังวิ่งวนอยู่ในลู่เดิมๆของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักหรือเรื่องการเงินก็ตาม เราพยายามเปลี่ยน พยายามคิดบวก พยายามใช้เทคนิคดึงดูดมากมาย แต่สุดท้ายทุกอย่างก็กลับมาที่จุดเดิม ความรู้สึกติดขัดแบบนี้ เราอยากบอกคุณตรงนี้เลยว่า มันไม่ใช่ความผิดของคุณเลยแม้แต่น้อย สิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นเรื่องปกติมากๆ และมีคำอธิบายที่เข้าใจได้ทั้งในทางวิทยาศาสตร์ และในเรื่องของพลังงาน ลองนึกภาพตามนะคะ ในสมองของเรามีเส้นทางของระบบประสาทอยู่มากมาย เหมือนถนนหลายสายที่เชื่อมเมืองต่างๆ เข้าด้วยกัน เวลาที่เราทำอะไรซ้ำๆ คิดอะไรซ้ำๆ รู้สึกอะไรซ้ำๆ มันก็เหมือนกับการใช้ถนนเส้นเดิมทุกวัน จนถนนเส้นนั้นกลายเป็นทางหลวงสายหลักที่กว้าง และเดินทางสะดวกที่สุด พอเราอยากจะเปลี่ยนไปใช้เส้นทางใหม่ สมองมันก็จะดึงเรากลับมาที่ถนนเส้นหลักที่คุ้นเคยโดยอัตโนมัติ นี่คือเหตุผลว่าทำไมการเปลี่ยนแปลงถึงรู้สึกว่ามันยากเย็นเหลือเกิน และการ manifest หรือการดึงดูดสิ่งที่เราต้องการ มันไม่ใช่แค่การคิดหรือการขอเท่านั้น หัวใจของมันคือการกลายเป็นคนคนนั้น
ที่พร้อมจะรับสิ่งที่เราปรารถนาแล้วจริงๆ มันคือการเปลี่ยนสถานะการเป็นอยู่ เปลี่ยนคลื่นพลังงานจากข้างใน ไม่ใช่แค่การท่องประโยคสวยหรู แต่ข้างในยังรู้สึกขาดแคลนเหมือนเดิม ดังนั้น Ritual หรือพิธีกรรมที่เรากำลังจะพูดถึงในอีกไม่กี่บทข้างหน้านี้ มันจึงไม่ใช่เรื่องงมงายหรือไสยศาสตร์ แต่มันคือเครื่องมือที่ทรงพลังมาก ๆ ในการสร้างถนนเส้นใหม่ให้กับสมองของเราอย่างจงใจ มันคือกระบวนการที่เราออกแบบขึ้นมา เพื่อฝึกฝนตัวเอง ทั้งร่างกาย ความคิด และจิตวิญญาณ ให้ปรับจูนไปสู่คลื่นความถี่ใหม่ คลื่นความถี่เดียวกับความรักดีๆ และความมั่งคั่งที่เราต้องการ นี่คือการเริ่มต้นที่ถูกต้อง คือการเข้าใจกลไกที่แท้จริงเบื้องหลังการเปลี่ยนแปลง และการใช้เครื่องมือที่ใช่ เพื่อสร้างความจริงใหม่จากข้างในตัวเราเอง ก่อนที่มันจะปรากฏขึ้นในโลกภายนอก ขั้นตอนที่ หนึ่ง ความชัดเจนที่สั่นสะเทือนถึงจักรวาล Cosmic Clarity ก้าวแรกที่สำคัญที่สุด และเป็นก้าวที่คนส่วนใหญ่มองข้ามไป ไม่ใช่การลงมือทำ แต่คือการสร้างความชัดเจนจากข้างใน จักรวาลหรือสนามพลังงานที่อยู่รอบตัวเรา เขาไม่ได้ตอบสนองต่อคำพูดลอยๆ ของเรา แต่เขาตอบสนองต่อคลื่นความรู้สึก คลื่นพลังงานที่เราส่งออกไปต่างหาก ทีนี้ถ้าสัญญาณที่เราส่งออกไปมันไม่ชัดเจน สิ่งที่เราดึงดูดกลับมา มันก็ย่อมไม่ชัดเจนตามไปด้วย หลายครั้งที่เราบอกว่า ฉันอยากมีความรักดีๆ หรือฉันอยากรวย แต่เราไม่เคยถามตัวเองให้ลึกลงไปกว่านั้นเลยว่า ความรักดีๆ ในความหมายของเรา มันหน้าตาเป็นแบบไหน มันให้ความรู้สึกอย่างไร หรือความร่ำรวยนั้น เราต้องการมันเพื่ออะไรกันแน่ ความรู้สึกสุดท้ายที่เราอยากได้จากเงินคืออะไร คือความรู้สึกมั่นคง คืออิสรภาพ หรือคือการได้ดูแลคนที่เรารัก นี่คือจุดที่ต้องแยกให้ออก ระหว่างสิ่งที่สังคมบอกว่าเราควรมี กับสิ่งที่จิตวิญญาณของเราปรารถนาจริง ๆ มันเป็นคนละเรื่องกันเลยนะคะ การอยากมีแฟนโปรไฟล์ดี เพื่อให้คนอื่นยอมรับ กับการอยากมีคู่ชีวิตที่ทำให้เรารู้สึกเหมือนได้กลับบ้าน พลังงานที่ส่งออกไปมันต่างกันราวฟ้ากับเหว ดังนั้นขั้นตอนแรกของ ritual นี้ คือการให้เวลากับตัวเอง นั่งนิ่ง ๆ แล้วถามหัวใจของเราจริง ๆ สักครั้ง อะไรคือความรู้สึกที่ฉันตามหาอยู่ ไม่ต้องรีบหาคำตอบ แค่ตั้งคำถามแล้วปล่อยให้มันทำงานข้างใน ลองเปลี่ยนเป้าหมายจาก ฉันอยากได้เงิน สิบ ล้าน เป็น ฉันพร้อมแล้วที่จะใช้ชีวิตด้วยความรู้สึกมั่นคง อุดมสมบูรณ์ และมีอิสระในการเลือก หรือเปลี่ยนจาก ฉันอยากมีแฟนหล่อรวย เป็น ฉันเปิดหัวใจต้อนรับความสัมพันธ์ที่อบอุ่น ที่เราต่างส่งเสริมและเติบโตไปด้วยกัน เห็นความแตกต่างไหมคะ ประโยคแบบหลังมันมีความรู้สึกอยู่ในนั้น มันคือการตั้งเจตนาที่สั่นสะเทือนไปถึงแก่นของพลังงาน เมื่อเราชัดเจนในระดับนี้ สัญญาณที่เราส่งออกไป มันจะบริสุทธิ์ และทรงพลังมากพอที่จะทำให้จักรวาลรับรู้ และเริ่มจัดเรียงสิ่งต่างๆ เพื่อตอบรับเรา ขั้นตอนที่ สอง สร้างความจริงใหม่ในร่างกายและจิตใจ Embody Reality เมื่อเราได้ความชัดเจนในระดับพลังงานแล้ว ขั้นตอนที่ สอง ซึ่งเป็นหัวใจของ Ritual ก็คือ การสวมบทบาทนั้นเสียเลย ไม่ใช่การรอคอย แต่คือการใช้ชีวิตในทุกๆวัน ด้วยความรู้สึกว่าเราได้สิ่งนั้นมาครอบครองแล้ว กฎของจักรวาลนั้นเรียบง่ายมากค่ะ คือสิ่งที่มีคลื่นพลังงานเหมือนกัน จะดึงดูดเข้าหากัน ดังนั้น ถ้าเรายังใช้ชีวิตด้วยคลื่นพลังงานของความขาดแคลน หรือการรอคอย เราก็จะดึงดูดสถานการณ์ที่ทำให้เรารู้สึกขาดแคลน และต้องรอคอยต่อไปเรื่อยๆ การสร้างความจริงใหม่ในร่างกาย หรือที่เรียกว่า embodiment คือการฝึกฝนที่จะรู้สึกถึงมันจริง ๆ จนร่างกายและจิตใต้สำนึกของเราเชื่อสนิทใจว่านี่คือความจริงในปัจจุบันของเรา ลองนึกภาพนักแสดงที่เก่งมากๆ ก่อนที่เขาจะแสดงเป็นใคร เขาต้องเข้าไปเป็นคนคนนั้นจากข้างในก่อน เราก็จะทำแบบเดียวกัน Ritual ประจำวันของเราในขั้นตอนนี้จึงเรียบง่ายแต่ทรงพลังมาก ทุกเช้าหลังตื่นนอน ก่อนจะหยิบมือถือหรือคิดเรื่องงาน ให้เวลาตัวเองสักสิบนาที อยู่กับความรู้สึกนั้น หากคุณปรารถนาความรัก ลองจินตนาการว่ามีคนที่คุณรักนอนอยู่ข้างๆ สัมผัสถึงความอบอุ่น ความรู้สึกปลอดภัย ความรู้สึกขอบคุณที่ท่วมท้นอยู่ในหัวใจ หายใจเข้าออกไปพร้อมกับความรู้สึกนั้น ให้ทุกเซลล์ในร่างกายได้ซึมซับมัน หากคุณปรารถนาความมั่งคั่ง ลองรู้สึกถึงความผ่อนคลายในช่องท้อง ความรู้สึกโปร่งเบาที่แผ่นหลัง เหมือนภาระหนักๆมันได้หายไปแล้ว สัมผัสถึงความรู้สึกอิสระที่จะเลือกทำอะไรก็ได้ ไม่ใช่แค่เห็นภาพเงินเยอะๆ แต่ให้รู้สึกถึงสภาวะที่ความมั่งคั่งนั้นมอบให้ การทำสิ่งนี้ซ้ำๆทุกวัน คือการสร้างถนนเส้นใหม่ให้สมองอย่างจงใจ
คือการบอกกับร่างกายและจิตใต้สำนึกว่า นี่คือตัวตนใหม่ของฉัน เมื่อสภาวะภายในของเราเปลี่ยน เมื่อเราสั่นสะเทือนคลื่นพลังงานของการมี และการได้รับแล้วออกไป
สถานการณ์ภายนอกก็จะไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากจะต้องปรับเปลี่ยนตัวเองให้สอดคล้องกับโลกภายในของเราในที่สุด ขั้นตอนที่ สาม ศิลปะแห่งการปล่อยวางและเปิดรับ The Art of Surrender and Receiving มาถึงขั้นตอนสุดท้าย ซึ่งอาจจะเป็นขั้นตอนที่ท้าทายความรู้สึกของเรามากที่สุด แต่มันก็เป็นกุญแจดอกสำคัญที่จะทำให้ทุกอย่างสมบูรณ์ นั่นคือศิลปะแห่งการปล่อยวาง หลังจากที่เราตั้งเจตนาอย่างชัดเจน และฝึกฝนการสวมบทบาทจนเป็นส่วนหนึ่งของเราแล้ว หน้าที่ต่อไปของเราคือการปล่อยมือจากพวงมาลัย และไว้วางใจในกระบวนการของจักรวาล การปล่อยวางในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการยอมแพ้หรือการนั่งเฉยๆ ไม่ทำอะไรเลยนะคะ แต่มันคือการปล่อยวางความกังวลว่า เมื่อไหร่และอย่างไร สิ่งที่เราปรารถนาจะเดินทางมาถึง เพราะความพยายามที่จะควบคุมนี่เอง คือตัวการที่สร้างแรงต้านมหาศาล และปิดกั้นทุกหนทางที่จักรวาลพยายามจะส่งมาให้เรา เมื่อเรากังวล สมองส่วนหน้าของเราจะทำงานหนัก มันจะพยายามคิดวิเคราะห์ หาเหตุผลและวิธีการที่ดีที่สุด ซึ่งมักจะเป็นวิธีการเดิมๆที่เราคุ้นเคย และนั่นทำให้เราพลาดแรงบันดาลใจที่ผุดขึ้นมาอย่างเงียบๆ จากญาณทัศนะหรือสัญชาตญาณของเรา หน้าที่ของเราคือการรักษาสภาวะความรู้สึกดี ความรู้สึกได้รับแล้ว ที่เราฝึกฝนในขั้นตอนที่สองเอาไว้ให้ได้นานที่สุด และคอยเงี่ยหูฟังเสียงกระซิบจากข้างใน มันอาจจะมาในรูปแบบของความรู้สึกอยากจะไปร้านกาแฟร้านใหม่ ความคิดที่จะโทรหาเพื่อนเก่าที่ไม่ได้คุยกันนาน หรือไอเดียแปลก ๆ ที่ผุดขึ้นมาเกี่ยวกับเรื่องงาน สิ่งเหล่านี้เรียกว่า inspire action หรือการลงมือทำที่มาจากแรงบันดาลใจ มันจะแตกต่างจากการลงมือทำที่มาจากความกลัวอย่างสิ้นเชิง การกระทำจากความกลัวจะรู้สึกหนัก เครียด แล้วเหมือนถูกบังคับ แต่การกระทำที่มาจากแรงบันดาลใจจะรู้สึกเบา ตื่นเต้น เป็นธรรมชาติ และรู้สึกว่าใช่ อย่างไม่มีเหตุผล ลองฝึกปล่อยให้ชีวิตนำทางดูบ้าง ทำในส่วนของเราให้ดีที่สุด แล้วถอยออกมาหนึ่งก้าวเพื่อเปิดพื้นที่ให้จักรวาลได้ทำงานในส่วนของเขา เมื่อเราทำแบบนี้ได้ เราจะประหลาดใจว่าหนทางที่สวยงามและง่ายดายกว่าที่เราเคยคิดไว้ จะปรากฏขึ้นมาเอง บูรณาการสู่ชีวิตจริง การใช้ชีวิตในฐานะผู้สร้างสรรค์ตลอด สามสิบ วัน ตอนนี้เรามีเครื่องมือครบทั้ง สาม ชิ้นแล้วนะคะ หนึ่ง คือความชัดเจนในระดับพลังงาน สอง คือการสวมบทบาทสร้างความจริงจากข้างใน และ สาม คือการปล่อยวางเพื่อเปิดรับการนำทาง
จากนี้ไปคือการนำทั้งสามสิ่งนี้มาถักทอรวมกัน ให้กลายเป็นวิถีชีวิตของเราตลอด สามสิบ วันข้างหน้า หัวใจสำคัญคือการทำอย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่การทำแบบหนักหน่วง แต่ทำได้แค่วันสองวัน Ritual ในตอนเช้า สิบถึงสิบห้า นาที คือสิ่งที่เราต้องทำเพื่อตั้งต้นพลังงานของวันนั้นๆ ส่วนระหว่างวัน หน้าที่ของเราคือการกลับมาที่ความรู้สึกดี ให้บ่อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ แน่นอนว่ามันจะต้องมีวันที่เรารู้สึกแย่ รู้สึกสงสัย หรือมีเหตุการณ์ที่ไม่เป็นใจเกิดขึ้น นี่ไม่ใช่สัญญาณว่ามันไม่ได้ผลนะคะ แต่มันคือบททดสอบ คือของขวัญที่จักรวาลส่งมาเพื่อถามเราว่า เธอเลือกที่จะเชื่อในตัวตนใหม่ของเธอ หรือจะกลับไปเป็นคนเก่าที่คุ้นเคย เมื่อไหร่ก็ตามที่รู้สึกแย่ อย่าต่อต้านหรือรู้สึกผิดกับมัน แค่รับรู้ หายใจลึกๆ แล้วถามตัวเองว่า คนใหม่อย่างฉันจะจัดการกับความรู้สึกนี้อย่างไร บางทีอาจจะเป็นการออกไปเดินเล่น ฟังเพลงที่ชอบ หรือแค่ให้อภัยตัวเอง แล้วเริ่มต้นตั้งหลักพลังงานของเราใหม่ และจงมองหาสัญญาณเล็กๆ น้อยๆ รอบตัว การเห็นเลขซ้ำๆ การได้ยินคนพูดถึงเรื่องที่เราเพิ่งคิด หรือการเจอขนนกโดยบังเอิญ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องมหัศจรรย์เหนือจริง แต่มันคือการกระพริบตาของจักรวาล ที่กำลังบอกเราว่า ฉันได้ยินเธอแล้วนะ เรากำลังทำงานร่วมกันอยู่ สัญญาณเหล่านี้มีไว้เพื่อเป็นกำลังใจ เพื่อยืนยันว่าเรามาถูกทางแล้ว ตลอด สามสิบ วันนี้ ขอให้คุณมองตัวเองในฐานะผู้สร้างสรรค์ร่วมกับจักรวาล ไม่ใช่ผู้รอคอยที่ไร้พลังอำนาจ คุณมีหน้าที่ในการดูแลโลกภายใน ดูแลคลื่นพลังงานและความรู้สึกของคุณให้ดีที่สุด แล้วคอยดูการเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่ง ซึ่งจะค่อยๆก่อตัวขึ้นในโลกภายนอก ซึ่งเป็นเพียงกระจกสะท้อนสิ่งที่อยู่ข้างในตัวคุณนั่นเอง
และแล้วเราก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของการพูดคุยในครั้งนี้แล้วนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่ร่วมเดินทางและเปิดใจรับฟังมาจนถึงตรงนี้ เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่า เรื่องราวและขั้นตอนทั้งหมดที่แบ่งปันไป จะเป็นเหมือนแสงนำทางให้คุณได้เริ่มต้นสร้างสรรค์ชีวิตในแบบที่ต้องการ จำไว้นะคะว่า พลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในการเปลี่ยนแปลงนั้น อยู่ในตัวของคุณเสมอ Ritual ทั้ง สาม ขั้นตอนนี้เป็นเพียงเข็มทิศและเครื่องมือที่จะช่วยนำทางให้คุณกลับไปค้นพบ และใช้พลังนั้นได้อย่างเต็มศักยภาพ การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง เริ่มต้นจากวินาทีที่เราตัดสินใจที่จะเป็นคนใหม่ และลงมือทำจากความรักและความเชื่อมั่นจากข้างใน ขอให้สนุกกับการเป็นผู้สร้างสรรค์ชีวิตของตัวเองนะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ